เก็บกระเป๋าสะพายเป้แล้วมาปลดปล่อยจิตวิญญาณของคุณท่ามกลางธรรมชาติอันงดงามของเชียงใหม่กันเถอะ เชียงใหม่ตั้งอยู่ท่ามกลางเทือกเขาสูงและชนเผ่าที่มีสีสันไม่ใช่แค่เมืองธรรมดา แต่เป็นพื้นเผ่าอันมีชีวิตชีวา ที่ทอขึ้นจากวัฒนธรรมศิลปะและและประวัติศาสตร์ เริ่มการเดินทางคุณที่การเดินทางของคุณที่กำแพงเมืองเก่า ซึ่งยังคงกระซิบเรื่องราวจากหลายศตวรรษก่อน ก่อนอย่าพลาดชมวัดวาอารามอันน่าหลงใหล อย่างวัดพระสิงห์และวัดเจดีย์หลวง ที่ยอดเจดีย์สีทองทอดยาวสู่ท้องฟ้า อยากสัมผัสความตื่นเต้นใช่ไหม เป้าเขียวชมรอคุณอยู่ พร้อมกิจกรรม adventure อย่างโหนสลิงและเดินป่า เมื่อพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า ลองเดินเล่นที่ตลาดไนท์บาซาร์อันโด่งดัง ทุกถนนและซอกซอยที่นี้เปรียบเสมือนงานเทศแขนงรสชาติและงานฝีมือ ที่เล่าเรื่องราวอันรุ่งเรืองนี้ รวมถึงมิตรภาพอันอบอุ่นขอบอุ่นของผู้คน พร้อมที่จะออกสำรวจเชียงใหม่กันแล้วหรือยัง